สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อาร์มจะพาทุกคนไปหาของป่ากันครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าของป่าที่พี่อาร์มไปหานั้นคืออะไรนะครับผมไปตามไปดูกัน ฤดูนี้เป็นฤดูกาลของพืชชนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่อาร์มจะพาไปดูว่าแถวนี้มีเยอะแค่ไหนนะ ไปดูกันว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะครับเราต้องเดินแบบระมัดระวังนิดนึงนะครับ อ่ะลงไปครับ ดูเหมือนแถวนี้จะบางบางตามากเลย โอ้เจอแล้วครับสวยด้วย ไปดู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 ครับไปดู นี่ นี่ครับ นี่ก็คือของป่าที่เรากำลังตามหานะครับทุกคน ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงภาษาปากากยอเขาจะเรียกว่าพอพวานะครับแต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือดอกดินนั่นเองนะครับ นี่ นี่นะครับเดี๋ยวไปหาไปเอามีดมาขุดนะครับ ข้างล่างเยอะแยะเลยนะครับนู่นขาวๆเต็มเลย โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มขุดกันเลยดีกว่านะครับ เยอะมากนะครับ นู่นนะครับ นี่นี่นะครับ เพียบเลย นี่ตรงนี้ก็ใช่ เราพูดข้างล่างอีกเยอะแยะเลยครับทุกคนนี่ก็ใช่ครับผมนี่ นี่นี่อย่างนี้ขอดูหน่อยดิ
ไม่ลึกอะ
เออต้องขุดแบบลึกๆให้ได้ต้นขั้วขึ้นมาด้วยนะครับ นี่ พอในช่วงฤดูฝน เอ่อดอกดินพวกนี้นะครับก็จะกลายเป็นใบคล้ายๆพวกขิงข่าขมิ้นอะไรพวกนี้นะครับนี่ได้อีกแล้วไหนขอดูหน่อย นี่ เห็นดอกสวยๆอย่างนี้นะครับกินอร่อยมากนะต้มจิ้มน้ำพริกนี่โคตรลำ แบบอร่อยมากนะครับ เดี๋ยวพี่อาร์มจะลองเดินไปดูทางนู้นบ้างนะครับ ป่าก็เป็นป่าที่เขาเรียกว่าป่าช่วงฤดูแล้งนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ต้องระวังด้วยนะ เดินแถวนี้นะครับ โอ้ย นี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่ อันนี้ก็จะเริ่มเหี่ยวหน่อยนะทุกคน แต่ก็ได้ละหนึ่งดอกไปนี่ครับเจอตรงนี้อีกแล้วนะครับผม อึ๊บ มันไม่ใช่จอบไม่ใช่เสียมนะมันก็จะขุดลำบากอย่างไรครับ ได้อีกแล้ว โอ้ยโคตรร้อนไปไปกันต่อครับ เจอตรงนี้อีกแล้ว แต่มันก็เริ่มเหี่ยวแล้วนะเพราะว่ามันช่วงเย็นด้วยนะครับและอีกอย่างก็คือดอกพวกเนี้ยมันจะออกมาก็คือออกมาทีเดียวแล้วมันก็จะเหี่ยวไปเลยนะ นี่นะครับ มันก็จะเหี่ยวตายไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะไปขึ้นใหม่ทีก็คือปีหน้าเลยนะครับทุกคน อันนี้เนี่ยเอาไปไม่ได้ละเดี๋ยวนี้ผมจะทิ้งไปแล้วก็จะเอาที่มันขาวๆดอกยังบานอยู่นะครับ เอาไปนะฮะ ไปไปกันต่อครับได้ละ นี่ นี่ครับ <coughs> ได้อีกแล้วนี่ โอ้มือดำหมดเลย ไปไปกันต่อครับ จะบอกว่าอากาศอบอ้าวมากครับผม คือเดินมาได้แป๊บเดียวอ่ะคือร้อนเหงื่อแตกไม่ไหวละไปเดี๋ยวไปลุยเก็บกันต่อครับผมก็จะเก็บสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวก็จะ เตรียมตัวกลับกันนะครับเพราะว่ามันก็เริ่มเย็นมากแล้วนะครับทุกคนไปครับ เราเจออีกแล้ว มันเห็นมันขึ้นข้างบนสั้นๆนะครับแต่ถ้าอยู่ถ้าขุดลงไปข้างล่างนี่คือมันยาวมากอุ้ยแต่อันนี้คือแข็งมากนะครับ นี่ครับอึ๊บ อึ๊บ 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 ได้ละ มันก็เริ่มเหี่ยวเฉาไปตามกาลเวลานะครับทุกคน โอ้ทุกคนฝั่งกอไผ่ฝั่งนู้นครับเยอะมากนะครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวพี่อาร์มพาไปดูใกล้ๆดีกว่านะครับไปครับไป นี่เจอตรงนี้แล้ว แต่ตรงนี้ก็จะเหี่ยวๆหน่อยนะครับทุกคน นี่ ใช้กระจอบ จอบวิเศษ <coughs> ขุดขึ้นมา อึ๊บ โอ้ขุดยาก อึ๊บ อึ๊บ เรียบร้อย กลิ่นนี่หอมฟุ้งเลยนะทุกคน ไปไปกันต่อครับคือจะบอกว่ายิ่งเดินก็ยิ่งเจอนะครับอันนี้เหี่ยวละเดี๋ยวไม่รู้ว่าได้อยู่หรือเปล่า อึ๊บ โอเค ได้อีกครับใช้ได้อยู่ ไป ก่อนเดี๋ยวพี่อาร์มลงไปขุดข้างล่างก่อนเพราะว่าพี่อาร์มไม่มีถุงมานะครับมีแต่ จอบวิเศษนะครับ ไปลงไปขุดกันต่อครับ เยอะมากครับฝั่งนี้ก็มีนะครับ ต้องค่อยๆเดินด้วยนะครับทุกคน อ๋ออันนี้เละเลยใช้ไม่ได้ ไปไปกันใหม่ ข้างล่างนู้นเยอะแยะเลย ไปครับ เอานี้ครับขุดได้เต็มที่เลย โอเคได้อีกแล้ว โอเค นี่ครับ นี่ตรงนี้อีก อีกหน่อยนึง อึ๊บ โอ้เหมือน ตรงที่ มีดอกดินอยู่ก็ดินตรงนี้ก็จะมีความชื้นด้วยนะทุกคนเหมือนเขาเก็บน้ำไว้นะครับ ไม่รู้นะพี่อามก็ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะแต่ก็รู้ว่าพืชชนิดนี้กินได้นะครับทุกคน ได้อีกแล้วเยอะมาก นี่ ให้ดูให้ดูนี่ โอเคตรงนู้นก็มีนะครับนู่น นู่นเยอะแยะเลยไปไปขุดกันต่อครับ นี่ตรงนี้ขุดง่ายอันนี้นะครับ นี่ เนี่ยดินก็จะชื้นๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับนี่ได้มาแล้วได้มาทั้งรากทั้งโคนเลย โอเคต่อครับ ตรงนี้ยังมีอีก นี่ครับ ได้ละ ตรงนี้อีกแล้วครับ อึ๊บ โอ้ยโอเคตอนนี้ก็จะพอแล้วทุกคน ก็ในมือพี่อาร์มก็ได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ นี่นะครับทุกคน อันนี้ก็คือดอกดินที่เราได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็เยอะพอสมควรเลยนะครับผม นี่นะครับ แกงกินก็อร่อยนะครับต้มกินจิ้มน้ำพริกกะปิน้ำพริกแดงอะไรก็อร่อยมากเลยนะครับ และที่สำคัญก็คือเป็นสมุนไพรด้วยนะครับผม ไปเราจะไปเก็บกันต่ออีกสักนิดนึงนะครับผมก่อนที่เราจะกลับบ้านกันนะครับ ไปครับ พี่อาร์มเริ่มเหนื่อยแล้วเดี๋ยวให้ พี่ขวัญเก็บบ้างนะครับ เป็นไงเพลินเลยดิ
คือดินมันขุดง่ายดีเนี่ย
ตรงตรงที่ตรงที่มีต้นดอกดินขึ้นอ่ะตรงนี้ดินจะค่อนข้างชื้นนะสังเกตไหม
ใช่
ใช่เหมือนมันอมน้ำไว้อะไรประมาณเนี้ย
ดินร่วนซุยเหรออืม เมื่อกี้คนมาได้ข่าว ไปทางไหนอ่ะ
เนี่ยไปทาง
โอ้ย ต้นเล็กๆไม่รู้หัว หืมโมเมไม่ได้เก็บมาสิบกว่าปี สิบกว่าปีแล้วเพิ่งจะได้มาเก็บอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตรงนั้นมีไหม
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ดอกดินนะครับผม น่าจะเยอะพอสมควรแล้วนะครับผมวันนี้ก็เริ่มเย็นแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวพี่อาร์มก็คงจะต้องกลับแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับชอบคลิปของพี่อาร์มก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราที่ช่องอาร์มเซอร์ดัมด้วยละกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย